มาแนะนำตัวกัน เราชื่อนิโกะ อายุ สิบเจ็ด
เราชื่อมากิอายุสิบห้า
เราชื่อโมจัง อายุสิบหก
โดซิยูอายุสิบเจ็ด
เราชื่อมิว หรือเรียกว่าเจ๊ก็ได้ อายุสิบเจ็ด
เราชื่อนิชาอายุสิบห้า
หนูชื่อนัดดีอายุสิบสี่ทุกคนไปเล่นแม่หกคนกัน แต่ในกลุ่มเรามีเจ็ดคนนะ พี่มากิไม่ต้องเล่นสิ
เสียสละให้เขาหน่อยนะ
ใช่
ใช่
นั้นไม่เล่นก็ได้ค่ะ เป็นไงล่ะคนในกลุ่มมาเข้าข้างฉัน วันนี้กูจะทำให้มึงโดนเตะออก และอีกอย่างหนึ่งอย่ามาแย่งพี่นิเกะแล้วกูจะใส่ร้ายมึงมึงรอคอยดู ทุกคนต้องเข้าข้างฉันมึงจะไปตายก็ไปเลย เพราะยังไงมึงแค่เรียกร้องความสนใจ ฮือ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 พี่มากี่มันด่าเราอะ
เฮ้ย มึงด่าเขาได้ยังไง
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ ดูดีๆทักส่วนตัวมาหาเรื่องเฉยอะ
มีหลักฐานหรอมากิ
เอาเป็นว่ามึงจะไปไหนมึงก็ไปเลยมึงไม่ต้องยุ่งกับพวกกู
แล้วทำไมต้องด่าฉัน เป็นเพราะอะไรคือกูทำอะไรผิด แล้วอีกอย่างหนึ่งกูไปด่ามันตอนไหน
ก็เพราะมึงไปด่าเขาไง
มันมาหาเรื่องฉันก่อนนะ
มากิมากิ
ทำไมต้องไปเข้าข้างกับมันอะ
มากิ มากิเป็นอะไรคะ
พี่นิโกะ หนูฝันร้ายอะพี่
เรื่องอะไรคะ
ฝันเรื่องพี่นอกใจหนู อีกอย่างหนึ่งโดนถูกคนที่ชื่อนัดดี้ใส่ร้ายอีก แล้วก็มันบอกว่ากูจะทำให้มึงเตะออกจากกลุ่มอะ
อย่าร้องไห้สิ เธอคิดไปเองหรือเปล่าคะ มันเป็นแค่ความฝันอะ ไม่มีใครทำกันแบบนี้หรอก เพราะยังไงพี่ก็ไม่เคยเข้าข้างกับมันอยู่แล้ว ไม่ต้องร้องไห้แล้วนะคะ น้องที่รักของพี่ นอนได้แล้วค่ะ มามาเดี๋ยวก่อนนะ
ค่ะ พี่
Eight oh one P M.
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
คาจิอรุณสวัสดิ์
กำลังจะไปอาบน้ำหรอ
เซราเจสายสายนี้ไปหามเปล่า
ไปดีเดี๋ยวไปปลุกนิชาก่อน
โอเค
เมื่อคืนร้องไห้ทำไมอามากิจัง
ก็เมื่อคืนฝันร้ายอะสิ
เรื่องอะไรอามากิจัง
เรื่องพี่นิโกะนอกใจไปเข้าข้างคนที่ชื่อนัตตี้เหมือนทุกคนจะด่าเราอะ
เธอคิดไปเองหรือเปล่าพวกเราไม่มีใครทำกันหรอกมันเป็นแค่ความฝันนะมากิจัง
ก็ประมาณนั้นแหละนิชา